รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็สังเกตนะฮะคุณผู้ชมจะเห็นด้านหลังผมเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวทยอยมา ถ่ายรูปนะฮะมาเป็นครอบครัวก็ดีนะฮะนักเรียนนักศึกษาก็ดีนะฮะแล้วก็ผู้ใช้แรงงานก็ดีนะฮะไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองก็ดีหรืออำเภอใกล้เคียงหรือตำบลใกล้เคียงเนี่ยก็ จะมาท่องเที่ยวกัน
รายการสดรู้สดเห็นรายการที่เปิดการรับรู้ให้ประชาชนผลิตรายการโดยพิลาปปากเปาะ
สนใจลงโฆษณา 0896645534
สนับสนุนรายการโดยบูด้าน้ำมันงาดำแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแก้เส้นผมหลุดร่วงแก้ท้องผูกเป็นประจำเสริมวิตามินและแร่ธาตุที่ร่างกายไม่ควรขาดด้วยน้ำมันถั่วดาวอินคาฟื้นฟูความจำด้วยน้ำมันงาขี้ม่อนเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคป้องกันโรคอัลไซเมอร์ช่วยระบบไหลเวียนโลหิตบำรุงสมองเสริมความจำบูด้าน้ำมันถั่วดาวอินคาลดความดันโลหิตป้องกันอัลไซเมอร์ลดระดับน้ำตาลในเลือดป้องกันการเกิดโรคมะเร็งเริ่มต้นเช้าที่สดใสไปกับบูด้าน้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวและน้ำมันมะพร้าวผสมกลูตาไทโอนสนใจติดต่อช่องทางไลน์อนุภาพ2020หรือช่องทาง Facebook บูด้าบายประธานหรือโทร 093 539 9569 093 539 9569
สวัสดีครับคุณผู้ชมปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ออกเที่ยว กลางคืนนะฮะเป็น ไม่ได้จะไม่เคยไปเที่ยวกลางคืนนะครับ แต่มีวันนี้หยุดงานนะฮะก็เลย มีเที่ยวนะครับ หยุดงานนะฮะหยุดงานหยุดทำงานในช่วงกลางคืนนะครับวันนี้ก็เลย ออกมาเที่ยวชมนะฮะ ออกมาเดิน เขาเรียกว่ามาหาแสงสียามกลางคืนนะครับ ก็ปรากฏว่ามาเจอที่ สวนสาธารณะ หน้าเทศบาลเมืองประจวบนะครับซึ่งทางเทศบาลเมืองประจวบนะครับโดย กองศึกษานะครับได้จัดแสดงไฟ นะฮะเป็นเขาเรียกอะไรประดับไฟนะครับเป็น LED เนี่ยเป็นเขาเรียกทุ่ง LED นะฮะ เต็มเลยนะครับบนลานสวนสาธารณะเนี่ยตามต้นไม้ก็ดีแล้วก็เป็นซุ้มอุโมงค์ ไฟ LED ก็ดีนะครับมีเป็นรูปต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น อย่างด้านหลังผมเนี่ยก็จะเป็น เขาเรียกดาวเสาร์นะครับแล้วก็มีดวงจันทร์นะครับเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับแล้วก็เป็นรูปหัวใจให้คนได้ไปนั่งถ่ายรูปเซลฟี่กันนะครับ สำหรับ จากข้อมูลนะฮะที่ได้สอบถามจากทางกองศึกษาเทศบาลเมืองประจวบนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของโครงการที่ จัดแสดงนิทรรศการ ประดับทุ่งไฟ LED นี้นะครับ ก็ได้จัดมานะฮะจัดแสดงมาตั้งแต่คริสต์มาสก็คือวันที่ 25 ที่ผ่านมานะครับ 25 ธันวาคมที่ผ่านมา จากข้อมูลที่สอบถามนี่บอกว่าจะจัดแสดงไปจนถึงวันเด็กเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับ คุณผู้ชมท่านไหนที่ไม่เคยเขาเรียกออกจากบ้านกลางคืนนะฮะก็ลองออกมาดูนะฮะมา พาครอบครัวนะฮะพาคู่รักนะฮะมาเที่ยวชมบรรยากาศยามค่ำคืนกันได้ที่หน้าเทศบาลเมืองประจวบนะฮะซึ่ง ประดับไฟทุ่ง LED นี่ได้สวยงามมาก ได้สวยงามมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็สามารถมาเที่ยวชมกันได้นะครับ มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะฮะ
ใช่ค่ะ มาเที่ยวค่ะ
ก็จากการสอบถามนักท่องเที่ยวนะฮะเมื่อสักครู่นี้ก็ได้พูดคุยกับนักท่องเที่ยว
อยู่ที่บ่อนอกค่ะ
ซึ่งเป็นเขาเรียกอะไร
มาทำงานค่ะ
ชาวเมียนมานะครับ ซึ่งเข้ามาทำงานในไทยนะครับก็
ใช่ค่ะ เถ้าแก่มาพาเที่ยว
ปรากฏว่าประทับใจนะครับ แล้วก็ไม่เคยเขาบอกไม่เคยมานะปีที่แล้วมาเที่ยวที่สถานที่แห่งนี้ก็ไม่เห็นมีไฟนะครับแต่ว่าปีนี้เขาบอกประทับใจมากชื่นชอบมากสวยงามมาก
สนุกมากค่ะ สวยมากเลยค่ะ
แล้วก็บันทึกภาพเก็บไว้หลายรูปเลยทีเดียวนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับ แล้วก็พบเห็นคลิปนี้หรือรายการนี้นะครับ ก็สามารถติดตาม มาเที่ยวมาชมกันได้นะฮะซึ่งจะเริ่มเปิดไฟเนี่ยให้ได้ชมกันตั้งแต่เริ่มมืดนะประมาณ 6:30 น.นะครับ ไปจนถึง ดึกๆนะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว คาดว่าครึ่งคืนนะฮะถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองไฟน่าจะยังติดอยู่ก็มาเที่ยวชมกันได้นะครับ วันนี้มาเที่ยวนะฮะมาเที่ยวโดยแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ มาเที่ยวแบบเขาเรียกอะไรชิลๆนะฮะตามภาษาคนโสดนอกบ้านนะครับ ก็จะพบว่าเห็นไหมฮะ นะรอบๆนะฮะด้านหลังผมเนี่ยก็จะเป็น ไฟที่ประดับสวยงามนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะที่จากการสอบถามกองศึกษาธิการนะฮะของเทศบาลเมืองประจวบเนี่ยก็จะบอกว่าไฟเนี่ยระบบไฟที่เปิด นะฮะ ก็จะ เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ก็คือว่าจะเริ่มเปิดตั้งแต่ 6 โมงเย็นนะฮะแล้วก็จะไปดับ 6 โมงเช้าเลยทีเดียวนะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่เขาเรียกสนใจนะครับ จะมาถ่ายรูปภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนี่มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับ1 ปีก็มีครั้งเดียวนะฮะในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่แหละนะฮะก็สวยงามมากๆนะครับ ก็สังเกตนะฮะคุณผู้ชมจะเห็นด้านหลังผมเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวทยอยมา ถ่ายรูปนะฮะมาเป็นครอบครัวก็ดีนะฮะนักเรียนนักศึกษาก็ดีนะฮะแล้วก็ผู้ใช้แรงงานก็ดีนะฮะไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองก็ดีหรืออำเภอใกล้เคียงหรือตำบลใกล้เคียงเนี่ยก็จะมาท่องเที่ยวกันนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็ มาเที่ยวมาชมกันได้เช่นกันนะครับ6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะฮะที่หน้า สำนักงานเทศบาลเมืองประจวบนะฮะบริเวณสวนสาธารณะนะครับริมทะเลอ่าวประจวบ
ใช่ค่ะมาเที่ยวค่ะ
ที่ไหนครับ
อยู่ที่บ่อนอกค่ะ
เรายังไงเราเป็น อะไรนักท่องเที่ยวชาวเมียนมาหรือว่ามาทำงานในนี้อะไร
มาทำงานค่ะ
มาทำงานที่นี่
เลยหยุด
ใช่ค่ะ
อยู่ค่ะดีมา
อยู่เท่าแก่มาพาเที่ยวค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้าง
สนุกมากค่ะ
สนุกมากค่ะ
เทศบาลจัดประดับ ทุ่งดอก LED นี่เป็นไง
สวยมากเลย
แสงไฟ
สวยมากค่ะสวยที่สุดค่ะ
ค่ะ
มาเที่ยวกี่ปีแล้วครับ
ที่นี่2
สอง
ปีแล้วค่ะ
สองอ๋อ มานี่ 2 ปีแล้วปีแล้วก็มีไหม
สอง ใช่ค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
อ๋อ
ไม่เจอค่ะ
ปีที่แล้วที่เรามาเที่ยวก็ไม่เจอ
ใช่ค่ะไม่
ใช่ค่ะ
ปีนี้มาเจอนี่
เจอค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็สนุกด้วยค่ะ
รู้สึกว่าไงบ้างชอบมากไหม
ชอบมากค่ะ
ชอบมากเลยค่ะ แล้วก็มีความสุขมากเลยค่ะ
ปีหน้าอยากให้เขาจัดแบบนี้นะ
อยากค่ะอยากให้จัดเต็มเลยค่ะ
อยากค่ะ
อยากให้จัดเต็มเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ได้กี่ลูกแล้วถ่าย
เยอะอยู่ค่ะ
เยอะอยู่
ใช่ค่ะ
เยี่ยมแล้วค่ะ
ทุกคนมาเที่ยวที่ประจวบคีรีขันธ์ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะมาเลยนะคะ
มีความสุขมากเลยนะคะ มาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
TVคีรีขันธ์ทีวีของคนประจวบผลิตรายการเป็นสะพานให้ระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชน